ชีวิตตังให้ไปจุติให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิดเถิด
มึงจะทำอะไรไอ้หมวย
นาย ฉันจะช่วยพี่น้อง ฉันมาช่วยพี่น้องให้ได้ไปผุดไปเกิดหลุดพ้นจากนายสักทีอะ
มึงกล้าดียังไงมายุ่งกับลูกน้องกู
แต่พี่น้องก็เป็นผัวฉันเป็นพ่อของลูกในท้องฉันนายไม่มีสิทธิ์มากักขังวิญญาณพี่น้องไว้ใช้งานแบบนี้
โอ้ย กูเป็นเจ้าชีวิตของมัน กูจะทำอะไรมันก็ได้ รวมกระทั่งชีวิตของมึงด้วยไอ้หมวย มึงทำผิดกฎ ลักลอบเข้ามาในเขตห่วงห้าม โทษของมึง ก็คือตายไอ้หมวย
นาย นายปล่อยพี่น้องไปเถอะนะนะนายนะ พี่น้องผู้จงรักภักดีกับนายทุกอย่างให้ได้แม้กระทั่งชีวิตกับนาย นายปล่อยเขาไปเถอะนะเขาควรได้รับอะไรตอบแทนบ้างนะนายนะ นะนาย
กูไม่ปล่อย
นะนายนะ นะนายนะปล่อยพี่น้องไปเถอะนะ
กูจะใช้มันเป็นทาสกูตลอดไป
ไอ้แหวง มึงอย่าอยู่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะอยู่
ไอ้ปล่อยกูปล่อยกู ทำไมปล่อยกู ปล่อยกู
นายไม่เห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ตัวพี่น้องทำให้นายทุกอย่าง ทำไมนายทำแบบนี้ทำไมนายทำแบบนี้
หมวย
ฉันขอสาปแช่งนาย ให้ชีวิตนี้นายมีแต่คนทรยศหักหลัง ให้ตายเหมือนหมา
มึงแช่งกูเหรอไอ้หมวย
หมวย ปล่อยกูเลย
เฮ้ย
ปล่อย
พี่น้อง พี่ไปกับฉันนะ ออกไปจากที่นี่กับฉันนะ
ปล่อยกู
ไอ้เจ๊ยง
ไอ้หมวย ไอ้หมวย ไอ้หมวยกูเกลียดหมวยก็มาในโลก มึง มึงฆ่าหมวยทำไมกูจะฆ่ามึง
เฮ้ย มึงอยากตายมากใช่ไหม
อ๋อ กูจะตายมึงฆ่ากูเลยชีวิตกูไม่เหลืออะไรแล้ว มึงฆ่าทั้งเมียฆ่าทั้งลูกกูไปหมดแล้ว
เมียเหรอ
เมื่อก่อนมึงปล้นบ้านกูไง แล้วมึงก็ฆ่าเมียกูวันนี้มึงมาฆ่าลูกสาวกูอีกกูจะแก้แค้นมึงแล้วกูจะฆ่ามึงไอ้ตะแหวงกูจะฆ่ามึง
มึงจะฆ่ากูเหรอ แต่เสียดายนะ ที่มึงทำไม่สำเร็จ ไอ้เจ๊กอยู่ จัดการศพสองคนนี้เรียบร้อย
ครับนาย